เคมายังครับ
มาแล้วค่ะ
เออมาแล้ว เริ่มเลยเนาะ
ค่ะ
อ้าวมาดูข้อ 2.8 ครับ ความไวของเครื่องวัดครับ Sensitivity of instrument นะครับ ความไวหรือ sensitivity ก็คือความไวในการตอบสนองของเครื่องวัดที่มีต่อกระแสไฟฟ้าเต็มสเกลนะครับ หรือ full scale current นะครับ ตัวย่อคือ IM มีหน่วยเป็นโอห์มต่อโวลต์นะครับ เครื่องวัดไฟฟ้าที่มีความไวสูงจะมีความถูกต้องหรือ accuracy สูงตามนะครับ สมการคือ SDC ตัวห้อยนะครับ เท่ากับ 1 หารด้วย IM เป็นสมการที่ 10 ครับ แล้วก็ SDC เท่ากับ RM หารด้วย range นะครับ เป็นสมการที่ 11 เมื่อ SDC คือความไวทางกระแสไฟฟ้ากระแสตรงครับ IN กระแสไฟฟ้าเต็มสเกลนะครับ RIN คือความต้านทานภายในครับ แรง V คือย่านวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ตัวอย่างที่ 2.6 ครับ โวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงตัว 1 คลาส 2.5 นะครับ มีย่านวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ คือ 100 โวลต์กับ 250 โวลต์ เมื่อนำโวลต์มิเตอร์เครื่องนี้ไปวัดแรงดันไฟฟ้าที่มีค่า 100 โวลต์ จงหาค่าที่เข็มชี้ค่าแสดงและหาค่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนครับ ก็ใช้สูตรเดิมเลยครับ หรือสมการเดิมคือ 1.8 1.9 และ 1.2 นะครับ หลังจากนั้นก็เอาค่าที่ เอาคนนี้หายไปไหนอ่ะมันหายไปไหน เอ๊ะมันมีแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพลาดซะแล้ว รีบทำ เมื่อกี้ข้อที่อะไหรนะ
ต้องเป็น2.8หรือเปล่าคะครู
2.6 แหละ ถูกแล้ว 2.6 แต่ว่า มันหายไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูหาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเข้าตัวนี้เลยก็แล้วกัน 2.6 นะครับ ครูรีบใส่ครูรีบเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็
อาจารย์คะอันนั้นมันของหัวข้ออันเก่าไม่ใช่เหรอคะอันนี้มันหัวข้อความไวเครื่องวัดแล้ว
ใช่เว้ย แสดงว่าครูสับกันแน่เลยว่ะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
เอาโอเค มันไม่ทำ PowerPoint เพิ่มไง มันเลยมั่วไปเลยโอเค ไม่เป็นไร ก็ ตัวนี้นะครับ ก็เมื่อแทนค่าลงไปแล้วนะครับ ค่าไปแล้วก็ จะได้ ตัวนี้แทนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันงง
อันนี้แหละครูเนี่ย2.8เนี่ย
โอเคเนี่ย2.7 2.8เนี่ยนะครับนะ ความไวเนาะ เมื่อแทนค่าเข้าไปครับIM ได้ โวลต์มิเตอร์ ข้อ 2.7 นะครับ โวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงตัวหนึ่งนะครับ มีกระแสไฟฟ้าไหลเต็มสเกล 50 ไมโครแอมป์จงหาค่าความไวของโวลต์มิเตอร์ตัวนี้ครับ ก็ จากสมการ ที่ 10 นะครับ ก็ SDC เท่ากับ 1 ส่วน IM นะครับ ก็เอาค่าไปแทนเลย 1 หารด้วย 50 ไมโคร ก็ได้ 20 กิโลโอห์มต่อโวลต์นะครับ ดังนั้นความไวของโวลต์มิเตอร์ตัวนี้เท่ากับ 20 กิโลโอห์มต่อโวลต์นะครับ ต่อไปครับ มองเห็นป่ะ มองเห็นเนาะ เห็นไหมครับ
เห็นค่ะครู
เห็นค่ะ
ต่อไปครับ ข้อ ตัวอย่างที่ข้อ 2.8 โวลต์มิเตอร์กระแสตรงตัวหนึ่งมีย่านวัด 50 โวลต์ มีค่าความต้านทานภายใน 1 เมกะโอห์ม จงหาค่าความไวของโวลต์มิเตอร์ดังกล่าวนะครับ ก็ใช้สมการที่ 1.11 นะครับ SDC เท่ากับ RIN หารด้วย range นะครับ ก็แทนค่าเข้าไปครับ RIN คือ 1 เมกะโอห์ม ย่านวัดหรือ range 50 ก็ได้เท่ากับ 20 กิโลโอห์มโวลต์เหมือนเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นค่าความไวของโวลต์มิเตอร์ตัวนี้เท่ากับ 20 กิโลโอห์มต่อโวลต์ตอบนะครับ ต่อไปครับความละเอียด หรือความสามารถแยกแยะครับ resolution นะครับ คือความสามารถของเครื่องวัดไฟฟ้าที่จะตอบสนองหรือวัดค่าเปลี่ยนแปลงที่น้อยที่สุด นะครับ เช่นระบุว่าเครื่องวัดไฟฟ้ามีค่าความละเอียดเท่ากับ 10 มิลลิโวลต์ที่ย่านวัด 500 โวลต์ หมายความว่า นะครับ เครื่องวัด ไฟฟ้าที่ย่านวัด 500 โวลต์ สามารถตอบสนอง ต่อสัญญาณการเปลี่ยนแปลงต่ำสุด 10 มิลลิโวลต์ครับ ข้อต่อไปครับการดูแลและบำรุงรักษาเครื่องวัดครับ เครื่องวัดไฟ ทางไฟฟ้าเกือบทุกชนิด จะบอบบางและมีความไวต่อสัญญาณอินพุตที่ป้อนให้ ดังนั้นเพื่อให้เครื่องวัดไฟฟ้าสามารถวัดไฟฟ้าได้ถูกต้อง และเที่ยงตรงผู้ใช้จึงเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดครับที่จะต้องดูแลรักษาก่อนใช้งาน โดยระมัดระวังที่ ขณะใช้งานตลอดจน วิธีการเก็บรักษาเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ทั้งนี้เพื่อประสิทธิภาพและยืดอายุการใช้งานของเครื่องวัดไฟฟ้านั่นเอง วิธีการดูแลบำรุงรักษามีดังนี้ครับ 1. นะครับจัดเก็บเครื่องวัดไฟฟ้าตามประเภทของเครื่องวัดและให้เป็นระเบียบง่ายต่อการดูแลครับ 2. จัดเก็บคู่มือการใช้งานหรือพวกแมนนวลต่างๆครับให้ครบตามชนิดและจำนวน ให้สะดวกแก่การค้นหา ดูแลบำรุงรักษาเครื่องวัดไฟฟ้านะครับให้อยู่ในภาพใช้งานตลอดเวลาเช่น การตรวจสภาพภายนอกฝาครอบสกรูต่างๆหลักต่อสาย สายวัดตลอดจนอุปกรณ์และ ประกอบอื่นๆครับที่ต้องใช้คู่กันนะครับรวมถึง การบำรุงรักษาคู่มือของบริษัทผู้ผลิตด้วยนะครับ ให้ข้อ4ครับให้ใช้เก็บในตู้ที่สะอาดมีการป้องกันฝุ่นละอองความร้อนแสงแดดและความชื้น แล้วก็มีการปรับแต่ง นะครับหรือคาลิเบรตเครื่องมือวัดไฟฟ้าที่ผ่านการใช้งานมานานเพราะว่า เครื่องมือวัดที่ใช้งานนานๆนะครับก็จะเกิดการคลาดเคลื่อนในการวัดได้นะครับข้อ 5 เครื่องวัดไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลานานๆควรถอดแบตเตอรี่ออก เพื่อป้องกันสารเคมีจากแบตเตอรี่ไหลออกมากัดกร่อนอุปกรณ์นะครับอันนี้ทำความเสียหายให้กับเครื่องมือวัดเยอะนะครับถ้าไม่มีการถอดแบตเตอรี่ออกมาก่อนนะครับ ควรระมัดระวังอย่าให้เครื่องวัดไฟฟ้ารับการกระทบกระแทกเป็นอันขาดนะครับข้อ 7 ก่อนใช้ควร ตั้งสวิตช์เลือกย่านวัดให้ถูกตำแหน่ง ทุกครั้งนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับการ ใช้เครื่องมือวัดส่วนใหญ่ครับโดยเฉพาะมัลติมิเตอร์ครับมัลติมิเตอร์คือ จะ ปรับหรือเลือกย่านการวัดผิดนะครับผิด ทำให้เกิดความเสียหายนะครับแก่เครื่องมือวัดหรือมัลติมิเตอร์ตัวนั้นได้นะครับ ครับควรตั้งสวิตช์เลือกย่านวัดให้ถูกตำแหน่งที่สามารถวัดค่าได้สูงๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะก่อนจะทำการวัดให้เราปรับ ย่านการวัดให้ไปค่าที่สูงๆก่อนนะครับเมื่อเห็นว่าวัดไม่ได้เลยเราจึงปรับ นะย่านการวัดหรือเลนส์นะให้ มาที่ตำแหน่งต่ำๆนะครับเพื่อให้ เครื่องวัดเนี่ยไม่เกิดความเสียหายหรือคลาดเคลื่อนได้นะครับ ข้อ 9 ในกรณีที่ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ของเครื่องวัดนะครับห้ามนำลวดทองแดงมาใส่แทน และห้ามใส่ฟิวส์ที่มีขนาดสูงกว่าพิกัดอันเดิมเพราะทำให้เครื่องวัดชำรุด อย่างรุนแรงได้คืออาจจะถึง ระเบิดเลยนะครับนะ ต่อไปครับแบบฝึกหัด เรื่องความรู้พื้นฐานในการศึกษาเครื่องวัดไฟฟ้าครับนะก็ ให้เธอไปดูนะครับในเนื้อหาแล้วก็ใส่ความหมายให้ถูกต้องนะครับว่าสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของเครื่องมือวัดประเภทใดนะครับนะ ที่มีชื่อว่าอะไรนะครับ ข้อ 2 ครับ ให้อธิบายความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆนะครับอันนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับคือบางกรณีเนี่ยเราไปเจอ เครื่องวัด แล้วก็มีสัญลักษณ์เนี่ยบนตัวเครื่องมือวัดเนี่ยเราต้องสามารถ อ่านได้ว่าเครื่องมือวัดชนิดนี้ใช้งานประเภทอะไรมี ย่านการวัดเท่าไหร่คลาสเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับนะ อันนี้นะครับตัวอย่างก็คือ เครื่องวัดเป็นอะไรครับขดลวดเคลื่อนที่วัดได้ทั้งกระแสตรงกระแสสลับนะครับ มีความคลาดเคลื่อน หรือคลาสที่ 1.5% นะครับ เมื่อนำไปใช้ต้องวางแนวนอนนะครับ นะ จึงอ่านค่าได้ถูกต้อง เครื่องวัดนี้ผ่านการทดสอบที่แรงดัน 3 กิโลโวลต์และข้อควรระวังให้ศึกษาจากคู่มือนะครับนะอันนี้เธอก็ ใส่ เธอเห็นอะไรเธอก็ใส่ที่ไปที่มัน นะครับคล้ายๆกันคือไปอ่านความหมายจาก ในตารางนั่นเองนะครับนะมีข้อ 1 ข้อ 2 ที่เธอต้องทำนะครับ แล้วก็ข้อ 3 ก็ให้อธิบายค่าต่างๆครับค่า error precision class sensitivity accuracy นะครับ ก็ตอบว่าข้อ 4 ตอบว่าเครื่องวัดแบ่งออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้างโครงสร้าง เครื่องวัดแบ่งออกเป็นกี่แบบอะไรบ้างแล้วก็ความคลาดเคลื่อนแบ่งออกเป็นกี่แบบอะไรบ้าง วิธีการบำรุงรักษาให้บอกมา 5 ข้อนะครับ นี่หมดแล้วทีนี้ครูจะให้เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะครับนะ อันนี้ครับ อันนี้ให้เพิ่มเติมนะเธอไปหา ไปเอาไปทำเพิ่มเติมเอาเดี๋ยวครูแคปหน้าจอไปให้ ไปวางไว้ที่ นะครับ ที่ไลน์ของเธอนะครับ หาไลน์ไม่เจอนี่ครับ มีเพื่อนเธอที่เข้าไม่ได้ด้วยอ่ะ ใครวะ ส่ง Gmail มาครับ โอเคครับใครยังเข้าไม่ได้มั้งครับ <coughs> ให้เข้ามาเช็คชื่อก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ คลิกไปตรงนี้ มันจะเพิ่มเพื่อนของเธอได้นะครับนะ ให้เขาส่ง เธอก็ให้เขาส่ง Gmail มาเธอก็เอา Gmail เนี่ยไปวางไว้นะครับนะแล้วก็ ดึงเพื่อนออกมาได้นะครับเข้ามาได้
อาจารย์คะหนูกดตามแล้วมันไม่ขึ้นเชิญเหมือนอาจารย์นะคะมันเหมือนว่าต้องเป็นเจ้าของห้องเท่านั้นหรือเปล่าคะครู
ครับ หรอไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ไม่งั้นเธอก็ดูตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ เนี่ยตรงนี้แล้วก็ ส่งลิงก์ไปให้เพื่อนเนี่ยตรงตัว i ข้างล่างเนี่ย นะครับ เนี่ยมันจะกด ข้างล่างไหมครับมันมีที่ว่าแสดงทุกคนเนี่ยเห็นไหมของเธอมีไหม
อะไรนะคะครู
ของเธอมีไหมตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ย นะครับ
มีค่ะครู
มันจะมีตรงที่ว่าเป็น แสดงทุกคนเนี่ยมันจะเชิญได้มาของเธอเชิญได้ป่ะลองเธอลองนะ
หนูเชิญไม่ได้ค่ะมันไม่ขึ้นเชิญปิดเสียงหรือว่าอันนี้มันเหมือนของแค่แบบเจ้าของห้อง
อ๋อ ไม่มีโอเค ก็ให้เพื่อนเธอส่งมาเดี๋ยวครูเชิญเข้าห้องเอง Gmail อะไรพวกเนี้ย ครับ
อาจารย์คะแบบฝึกหัดข้อ3ถึงข้อ8เหรอคะมีแ
ทำไมมีอะไร
ค่6ข้อเหรอคะ
ที่ส่งไปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
2 3 4 5 6ข้อเอา6ข้อก็พอแล้ว เธออยากทำเยอะกว่านี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะหนูแค่งงเฉยๆว่าข้อ1กับข้อ2มันหายหรือเปล่าคะ
อ๋อข้อหนึ่งข้อสองมันคล้ายกันหรือเปล่า ข้อหนึ่งของครู
ไม่ใช่ค่ะข้อ1กับข้อ2มันหายไปหรือเปล่าคะที่อาจารย์แคปมาค่ะ
อ๋อไม่หายไม่หายไม่หายครูแคปมา อีกชีตหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองจะเป็นไอ้นี่เปลี่ยนการเปลี่ยนหน่วยครับ
อันนั้นคือไม่ต้องทำใช่ไหมคะ
เอาไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ทำไปแล้วไงการเปลี่ยนหน่วย
โอเค
อันนี้เธอทำ
โอเคค่ะ
ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย แล้วก็ ข้อ เธอก็ไล่เป็น อันนี้ถึงข้อ7ใช่ไหมครับ7นะครับอันนี้ก็เป็น8 9 10ไปเลยนะครับ
โอเคค่ะ
8 9 10 11ไล่ไปเลยนะครับมีแค่6ข้อพอนะครับ อ๋อมีนี่อีกหน่อยนี่ โทษทีนะ มีนี่อีกหน่อยเดี๋ยว เปิดไม่หมด มีเพื่อนเธอใครยังเข้าไม่ได้มั้งครับ ฮัลโหล มีเพื่อนเธอใครยังเข้าไม่ได้มั้งครับ มีไหม
ไม่รู้ค่ะครู
เห็นในไลน์มันบอกมีอยู่2คนครับ TONG อะตองอะตองกับ บุมอะไรอะบุม
อยู่ดีค่ะหนูอยู่ในกลุ่มแล้ว
เข้าแล้วนะ
หนูเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อ๋อ
เพื่อนคนข้างบนเขาถามเพราะเขาเข้าไม่ได้อะอาจารย์
ชื่ออะไรชื่ออะไร
หนูก็ไม่รู้ชื่อเขานะครู
บอกให้เขาส่ง Gmail มาให้ครูเดี๋ยวครูจะเชิญ มาเช็คชื่อ
ได้ค่ะอาจารย์
ใครยังเข้าไม่ได้ให้ส่ง Gmail มาเดี๋ยวครูเชิญเข้ามาเช็คชื่อนะครับ อันนี้ครูหยุดนำเสนอไปก่อนนะ เดี๋ยวรอเพื่อนเธอเข้าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเช็คชื่ออีกทีหนึ่ง ผิดเยอะ
อาจารย์หนูว่าเขาอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้นะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ก็ขาดไม่อยู่ก็ขาด
ใช่ เหมือนเขาไม่ตอบแชทอะ
ไม่อยู่ก็ขาดนะครับบอกเพื่อนนี้ด้วย
เดี๋ยวหนูจะลองตามดูนะคะ
เพราะคุณต้องเช็คชื่ออีกทีหนึ่ง
มีคนอื่นเป็นเพื่อนกับเขาอีกปะลองตามหน่อยดิ มีป่ะในห้องมีใครเป็นเพื่อนกับเขาปะ อาจารย์คะ
ว่า
เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับหนูแล้วทีนี้หนูทักไปมันก็ไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะคะอาจารย์
ชื่ออะไรชื่ออะไร
หนูไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
อะไรบูมบูมในกลุ่มเธอไม่ได้ add เธอเพิ่มเป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะคือทุกคนเข้ามารวมกันในกลุ่มค่ะไม่ได้เป็นเพื่อนกันในไลน์ค่ะอาจารย์
ชื่อโต้ชื่อโต้งเนี่ยโต้งยังไม่ได้เข้าใช่ไหม
หนูก็ไม่รู้ว่าครู
เออกูลองโทรดิ กูลองโทรดิ น่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิง นารีรัตน์ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะครูคนละคนกันค่ะคนที่ชื่อบูมอยู่ข้างบนนะคะครู
เอาใคร บูมเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครว่าบูม เดี๋ยวโทรหาบูม
ที่เขาบอกว่าเขาเข้าไม่ได้เนี่ยค่ะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเวลาโทรหาไลน์มันจะไม่ขึ้นแจ้งเตือนด้วย
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะมันไม่ใช่คนไทยนี่ว่ะ ไม่ติดต่อ บูมบูมคือใคร
หนูไม่รู้ค่ะอาจารย์เหมือนไม่ได้เป็นเพื่อนกันเวลาโทรหากันมันจะไม่แจ้งเตือนขึ้นที่โทรศัพท์เขาหรือเปล่าคะ
อืมแปลกเลยนะ เอ๊ะคราวที่แล้วก็ ขาดไปสองคน คราวนี้ขาดเยอะกว่าอีก